วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ส่วนมากก็เบียดฟุตบาทนะครับ เบียดตอไม้ เป็นรูนะครับ เป็นรูสามเซนสี่เซนนะครับ ก็ ไม่ได้วิ่งทางไกลก็ขี้เกียจยังไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่ครับ ก็ ทำการปะสตีมร้อนนะครับ ปะสตีมร้อนยังไงไม่ให้บวมนะครับ สิบห้านาทีเตาสุกเอาปลั๊กออกนะครับ แล้วก็คาเตาไว้นะครับ สิบห้านาทีให้แผลสวยงาม ถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมง แผลก็จะเรียบเนียน แล้วเอาออกมาครับ ออกมาก็เอายางเอียงนะครับ เอียงเอาน้ำ อุณหภูมิปกตินะครับ สี่ลิตรนะครับ สี่ลิตรขังไว้ที่เราเอียงเอายางเอาแผลไว้ข้างล่างนะครับ เอาน้ำสี่ลิตร ขังไว้นะครับ ห้านาที ห้านาทีเสร็จ แล้วเราก็น้ำออกแล้วก็ใส่ก็จะไม่บวมนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอาน้ำใส่บวมนะครับ เพราะว่า ยางมันยังไม่เย็นนะ อันนี้ก็ บางคนก็เป็นแผลสี่เซนนะครับ สี่เซนทำไง ถ้าเซนเซนเดียวก็เราไม่จำเป็นต้องทำแผลนะครับ เซนเดียวนี่เราสามารถปาได้เลย แต่ถ้าสองเซนสามเซนสี่เซนเราทำไงครับ ไอ้ไปซื้อได้นะ ไอ้เข็มนะครับ เข็มเย็บกระสอบเล่มละห้าบาท แล้วก็เชือกว่าวเชือกไนลอน แล้วก็เย็บนะครับไอ้ตะไบก่อนนะครับ ตะไบตะไบเนื้อยางออกให้หมดครับ ตะไบเนื้อยางนะครับ รอบแผลเป็น ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ ตะไบนะครับ เดี๋ยวนะครับ เออหนึ่งเซนเดี๋ยวนะหนึ่งเซน อ่าประมาณ หนึ่งเซน หนึ่งเซน หนึ่งเซนก็พอนะ เจียแผลนะเจียรอบๆแผลหนึ่งเซนนะ สมมติแผลเราสี่เซนใช่ไหมครับแล้วก็เจียรอบแผลนะครับหนึ่งเซนหนึ่งเซนหนึ่งเซนนะครับรอบนะหนึ่งเซนหนึ่งเซนรัศมีนะหนึ่งเซนหนึ่งเซน เจียเนื้อยางออกครับให้ถึงชั้นผ้าใบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเข็มห้าบาทนะครับ ทิ่มไปจะทิ่มยากก็เอาคีมล็อกจับนะครับเสียบ เหมือนเย็บแผลนะครับเย็บเหมือนเย็บผ้าเสียบขึ้นเสียบลงเสียบขึ้นเสียบลงแล้วเราก็ ไปไปมาสักสามรอบนะครับ ไปกลับ ประมาณสามรอบเสร็จแล้วเราก็มากดดูนะครับ กดดูให้มันแข็งแรงเข้าที่อื่นนะแล้วเราก็ปักมันก็จะ ใช้ได้นะครับแต่ไม่ควรจะวิ่งทางไกลนะเพราะว่าถ้าวิ่งทางไกลความร้อนจะสะสมนะ จะทำให้ยางระเบิดได้ครับก็ ให้วิ่งแบบชั่วคราวนะชั่วคราวแต่ก็มีคนเอาวิ่งทางไกลก็มีครับ สองสามวันแล้วก็ค่อยเปลี่ยน แต่ถ้าวิ่งในตลาดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า อ่าแผลนะครับ ตอนทำแผลนี่ต้องเจียตะไบให้ถึงชั้นผ้าใบนะครับ เจียตะไบให้ถึงชั้นผ้าใบ ถ้าเราเจียตะไบไม่ถึงชั้นผ้าใบแล้วก็จะไม่อยู่นะครับ ต่อให้เราปะแนบสนิทขนาดไหนมันก็จะรั่วนะครับ เราต้องเจียให้ถึงชั้นผ้าใบนะครับ เพราะว่ายางสมัยนี้เนื้อเขานะครับ เนื้อเขาจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ยางสมัยนี้เนื้อมันจะมันนะ ถ้าถ้ายางมอเตอร์ไซค์นี่ เราต้องทิ้งไว้นานกว่ารถยนต์ประมาณสองเท่านะครับ ถ้าเราปะสติมยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเราออกไวเท่ารถยนต์นะครับ แผลก็จะไม่อยู่ครับ แผลจะร่อน ยางมอเตอร์ไซค์สำคัญนะครับ ต้องทิ้ง ยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์ก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีใช่ไหมครับ เตาสุกทิ้งไว้สิบห้านาที เสียบปลั๊กเตาสุกทิ้งไว้สิบห้านาที แต่ถ้ายางมอเตอร์ไซค์ต้องทิ้งไว้ พอเตาสุกก็ต้องทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แต่ถ้ารถยนต์แค่สิบห้านาทีก็พอนะ แต่มอเตอร์ไซค์ต้องทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่นะ น้ำอุณหภูมิห้องนะ น้ำปกติใส่แล้วก็ขังไว้ที่แผลนะห้านาที ยางเย็นนะครับ ยางก็จะเย็นประมาณห้านาที แล้วก็เอามาใส่ก็จะไม่บวม ก็สำหรับคนที่ยังไม่อยากเปลี่ยนยางแล้ว หรือว่าวิ่งใกล้ๆไม่ได้วิ่งไปทางไหน อาจจะมีรถหลายคันนะครับ ไอ้คันนี้อาจจะวิ่งแค่รับส่งลูกในตลาดนะ อ่า ถ้าอีกคันนึงอาจจะวิ่งทางไกล ไอ้คันวิ่งใกล้ๆเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยางใหม่หรอกเพราะบางคนก็โดน โดนแผลนะครับ โดนแก้มข้างยางแล้วก็ส่วนมากเขาปะไม่อยู่นะครับ ปะไม่อยู่ก็จะ เขาก็ใช้เปลี่ยนใหม่ครับ บางคนก็ยางรั่วแก้ม ยางรั่วแก้ม ยางรั่วแก้ม เปลี่ยนยางใหม่ เปลี่ยนใหม่ บางทีก็หลายพันนะ หลายรอบก็เป็นหมื่นนะครับ อันนี้ก็ล่อต่อไม้มานะ เปิดเลยนะ เปิดถึงผ้าใบนะ เปิดเท่าหัวแม่โป้งกับนิ้วก้อยรวมกันได้ อันนี้ก็ต้องรอนะ อันนี้ได้แล้วก็ต้องทิ้งไว้นะ ทิ้งไว้ เสียบปลั๊ก สิบห้านาที เตาสุกก็ทิ้งไว้ สิบห้านาที แต่นี้แผลแก้มนะ ยางก็จะอ่อน อันนี้ผมจะทิ้งไว้สัก ยี่สิบนาทีนะครับ เพิ่ม เพิ่มเวลาหน่อย เพราะว่าแผลแก้มมันจะอ่อนแอกว่าหน้ายาง หน้ายางมันจะมีเสริมใยเหล็กใช่ไหมครับ แต่ข้างๆนี้แก้มแก้มมันส่วนมากจะมีแต่ผ้าใบนะครับ ใยเหล็กไม่มี อันนี้ก็รอนะ รอ รอให้เย็นแล้วก็ เอ้ย รอให้เซ็ตตัวนะครับ ปกติ สิบห้า นาทีนี้ผมรอ ยี่สิบ นาที แล้วก็เอา เอาออกมาขังนะ ขังเอียงแผลไว้ ขังน้ำธรรมดานะ อุณหภูมิปกติประมาณ สี่ ลิตรเนี่ย แล้วก็ ห้า นาทีมาใส่ก็โอเคนะครับ เรียบร้อย